สวัสดีครับผมมาเบิ่งช่องไทบ้านหนึ่งเก้าเก้าสอง Channel นะครับผม ผมมีแนวให้เบิ่งทุกอย่างนะครับผมไปเบิ่งนำกันเลยครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องโซโคโซคนนะครับเมื่อนี้ไทบ้านหนึ่งเก้าเก้าสอง Channel กับสิพามาเบิ่งสูตรหวยนะครับเนาะสูตรหวยสามตัวบนนะครับผมสามตัวบนนะครับ ก่อนจะไปเบิ่งก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องไทบ้านหนึ่งเก้าเก้าสอง Channel แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่ผิดไม่อ่าบ่พลาดคลิปใหม่ๆของไทบ้านหนึ่งเก้าเก้าสอง Channel นะครับผม เอาครับมาเบิ่งกันเลยนะครับเนาะสามตัวบนนะครับผม สูตรหวยสามตัวบนนะครับอ่าเอาสองครับนี่เอาสองบวกกันสามเทียนะครับผม ก็มาบวกกับแปดอีกเทียหนึ่งนะครับผมมาบวกกับแปดอีกเทียหนึ่งนะครับผม แล้วก็มาบวกสูตรตายโตนะครับผมบวกเก้านะครับเนาะ บวกเก้านะครับผมบวกเก้าก็ อ่าเท่ากับนะครับเนาะเท่ากับ อ่ายี่สิบสามนะครับผมยี่สิบสามนะครับเนาะ กับยี่สิบสามแล้วก็เอา นี่ก็เอาหลักร้อยนะครับหลักร้อยบวกกัน สามเทื่อแล้วก็ หลักสิบ นะครับหลัก หลักสิบบวกกันเทื่อหนึ่งนะครับ แล้วก็บวกสูตรตายโตนะครับผมคือเลขเจ็ดนะครับผม ก็สิได้สิบเอ็ดนะครับผม ได้สิบเอ็ดนะครับเนาะ แล้วก็สิเอาหลักอ่า หลักแสนบวกหลักหมื่น นะครับผม บวกหลัก หลักพันนะครับเนาะหลักแสนบวกหลักหมื่นหลักพันนะครับเนาะ ก็สิบวกสูตรตายโตนะครับบวกสี่นะครับผม ก็สิได้ ยี่สิบเอ็ดนะครับเนาะได้ยี่สิบเอ็ดนะครับผมได้ยี่สิบเอ็ดนะครับผม ได้ยี่สิบเอ็ดนะครับผม <coughs> นี่เราก็สิมาตัดนะครับตัดเลขสองออกนะครับเนาะตัดเลขสองออกก็สิเอาเฉพาะนะครับ เราตัดตัวหลังออกนะครับเนาะก็สิเยอะเอาละสามมาตั้งนะครับเนาะตัวนี้ก็สิตัดเลขหนึ่งออกนะครับผม ตัดเลขหนึ่งตัวหลังออกนะครับเนาะเอาเลขหนึ่งมาเติมตรงช่องนะครับเนาะ ก็จะเป็น นี่ครับ นะครับผมล่ะ แล้วก็ตัดตัวหลังออกอีกคือเก่าครับผมตัดตัวหลังออกนะครับเนาะตัดตัวหลังออกมาคือเก่านะครับผมก็สิเหลือ จากยี่สิบเอ็ดเท่ากับสิเหลือเลขหนึ่งนะครับผมตัดออกนะครับเนาะ ตัดออกนี่นะครับผม นี่คือสูตร เอ่อเลข สามตัวบนนะครับผม งวดประจำนะครับเนาะงวดประจำนะครับผม หรือว่างวดวันที่นะครับเนาะ งวดวันที่อ่าสิบหกนะครับผมสิบหกอ่าเดือนสิบสองครับผม สิบสอง หกสี่นะครับเนาะหกสี่นะครับผมหกสี่นะครับผม แล้วก็ เลขที่ได้นะครับเนาะ เลขที่ได้ก็สิ อาจจะเป็นเลขเป่านะครับเนาะงวดนี้หวยออกวันพฤหัสนะครับเนาะ เป็นไปได้นะครับเนาะสามนะครับผม สามหนึ่งหนึ่งนะครับผมสามหนึ่งหนึ่งเด้อพี่น้องลองเสี่ยงเบิ่งนะครับเนาะผิดถูกกะอย่าว่ากันขอขอโทษขออภัยนะครับเนาะ มันเป็นสูตรคำนวณนะครับผมมันเป็นสูตรคำนวณก็คือว่า สูตรคำนวณมันก็ สูตรบ่ตายตัวนะครับเนาะ นะครับผมก็ฝาก กด กด Subscribe ให้นำเด้อพี่น้องนะครับเนาะ Subscribe นะครับเนาะ บ่เก่งอังกฤษนะครับเนาะผมก็ เขียนช้าเนี่ยจักหน่อยพี่น้องกด Subscribe นะครับผม นะครับผม Subscribe กดไลค์นะครับผม กดไลค์นะครับเนาะ กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะ นะครับผม ก็อย่าลืมนะครับฝากไว้นะครับเนาะผิดถูกก็อย่าว่ากันด้วยครับเนาะเพราะมันเป็นสูตรคำนวณนะครับเนาะเป็นสูตรคำนวณของ ไทบ้านหนึ่งเก้าเก้าสอง Channel นะครับเนาะ ของไทบ้านหนึ่งเก้าเก้าสอง Channel นะครับผมก็ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิป อ่าไม่ต่อต่อคลิปใหม่ๆนะครับเนาะต่อต่อไปนะครับเนาะ ขอให้ผู้ที่มารับชมนะครับผมก็ขอให้ร่ำรวยสุขุสุขคนโชคหมานโชคหมานสุขคนนะครับผม นะครับผมพบพ้อกันคลิปใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม